อันนี้นะครับ กำลังปรับที่ที่จะ ทำที่ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะฮะ วันนี้ไปดูพันธุ์วัวมาก็คือชาโลเล่นะฮะเลือดร้อยฮะ ตัวใหญ่มากครับ ปรับที่ให้ได้ อยู่ประมาณ แปลงหญ้าอยู่ประมาณไร่หนึ่งนะฮะ นี่ครับ ทำตั้งแต่เช้าครับได้ประมาณนี้ครับ ถ้าถมดินก็ วันนั้นเพื่อนผม เป็นเจ้าของไมโครขนาดมาคำนวณราคากันเองก็อยู่ที่ประมาณ 40,000 ครับแต่เอารถไถดันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ตอนนี้ทำไปแล้วประมาณ 6 ชั่วโมงนะฮะ ชั่วโมงเข้า7ก็ได้ประมาณนี้ครับ 7เป็น14ประมาณ14 ชั่วโมง20 ชั่วโมงครับประมาณ 12,000 นะฮะ นี่ครับ มาดูครับ ก็จะทำที่ เลี้ยงวัว กับ หมูเนี่ยจะเอาไว้ตรงมุมนู้นครับ คอกหมูโรงหมูเนี่ยมีจะเลี้ยงแม่พันธุ์ประมาณ10 ตัว ครับ ตอนนี้เรามีอยู่2 ตัว โรงเก่าครับอยู่ตรงนี้ คือยังไม่ได้ขยายครับตรงนี้ นี่ครับแม่พันธุ์2 ตัวตัวนี้เพิ่งแม่พันธุ์ใหม่ ตัวนี้กำลังเดี๋ยวจะคลอดแล้วครับ18อีก18 วันครับ ครับ มาดูครับ ทีนี้ก็มาดูโรงไก่ครับก็ดำเนินงานมาได้แล้วประมาณ6 7 8 9 เดือนฮะ ตอนนี้กำลัง ค่อยๆปรับครับไม่ได้ทำอะไรมากมาย นี่ครับระบบน้ำ ครับ เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ครับ เรามาดูนะฮะ นี่ครับโรงผสมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ โรงผสม มาดูครับ มาดูไก่ครับเป็นรุ่นเป็นรุ่นครับ นี่ครับ ไก่นะครับ ลูกไก่ครับ นี่ครับ ระบบน้ำก็ให้กินน้ำแบบนี้ครับป้องกันโรค ภัยที่มาที่เวลาเขากิน ถ้าเป็นน้ำแบบ ขวดใส่น้ำไอ้ตัวนั้นนะ เวลาเขากินน้ำลายตัวไหนเขาป่วยเขาจะลามเลยทีนี้ ถ้าให้กินแบบนี้ เขาจะ กินแล้วเหมือนน้ำมันก็จะมาล้างจุก เขาก็ไม่ค่อยติดต่อเท่าไหร่ครับ แล้วน้ำก็ไม่ค่อยจะขาดด้วยนะครับแบบนี้ ดู ก็มี1ล็อกเนี้ยครับ ก็จะเลี้ยงได้อยู่ประมาณ400ถึง600ตัวครับแบบอัดๆนะ ครับมา ดูครับ ไก่ไซส์นี้ครับ ก็มีไก่ขายทุกเดือนครับ แล้วก็ รุ่นนี้ อันนี้ก็จะขายสิ้นเดือนนี้ครับ ไม่กี่ตัวครับ มาดูครับ กำลังจัดระบบในฟาร์มนะครับ ผมเลี้ยงแบบไม่ได้ใช้ไฟนะผมใช้รัง ไอเนี้ยลูกไก่ให้เขาอยู่ในรังตอนกลางคืน นี่ครับตัวนี้ตัวป่วย ตัวป่วยๆเราจะมาคัดมาไว้เนี่ยเริ่มหายกันแล้ว หยอดยา ขวดละ150อันนี้ไก่ไม่ป่วยนะ ไก่ดีเลย พวกนี้เราฟักแม่หมดนะ ทีนี้เราฟักแม่หมดแล้วก็จะรวมเพิ่งคัดแยกออกจากแม่ มี3กล่องอนุบาลฮะ ทีนี้ เราก็จะเพิ่มจำนวนแม่พันธุ์ ตอนนี้ก็ มาดูตู้ครับ ตู้ฟักก็เพิ่งทำเสร็จแล้วก็ทดลองนะครับเดี๋ยววันที่13ก็จะเอาออกไปตู้เกิดนะครับตู้เกิดก็ DIY หมดนะครับ เนี่ยครับตู้เกิด พอดีฝุ่นมันเยอะอะไรก็ปิดไว้ นี่ครับจะลักษณะนี้ผมใช้ฟางจำลองให้มันเป็นเหมือนตู้เกิดมากที่สุดเหมือน รังแม่มันมากที่สุด ก็คือปัญหาเวลาถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยเวลาเขาเกิดมาเขาจะเดินเขาจะเป็น ขาเขาจะไม่ค่อยดี อย่างเงี้ยเขาจะตะกุยไปในฟางเขาจะดีมากครับ
แต่หนึ่งตันเดาแต่ก็จะจืด
นี่ครับ
ยอมมาหน่อยไป
อุณหภูมิค่อนข้างที่เกินนิดหนึ่งครับเพราะว่ามันร้อน อันนี้ไข่วันนี้เพิ่งเก็บมาวันนี้ได้ประมาณวันละ15ฟอง จะเก็บ5วันครั้งหนึ่งนะครับจะเอาเข้าตู้6วัน เนี่ยที่เก็บมาตัวนี้ก็ประมาณ70ฟอง ครับรอเข้าพรุ่งนี้ครับ
ถ้า จุลลูกตาล็อกเนี่ย
ครับเจ้าโดโด ยอม นะครับเดี๋ยวรอส่องแล้วก็คัดเราต้องส่องก่อนนะครับเผื่อเก็บโดนไข่เก่ามานะครับ แล้วเรามาดูแม่พันธุ์เก่า ครับ แม่พันธุ์ ก็จะให้เขาเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยครับก่อนประมาณ2สัปดาห์ครับ นี่ครับ แต่ละบ่อแต่ ร้อนละเนี่ยครับ นี่ครับ ตอนนี้ไก่กิโลประมาณ130 บาทนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ทำเรื่อยๆครับ เรา มีงบเท่าไหร่เราก็ทำไปเรายังไม่เร่งนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย
เออ ไอ้ที่อะไรแล้วทางที่
อันนี้รับอยู่นะ
ไอ้ที่ค่อยดูจิกง่ายไอ้เพื่อโมนาจิกมวยไอ้กะตะช่อยดอไอ้เพื่อจิกไอ้กระปนดอ
ยังไม่คัดนะครับ โอเคครับ